ทุกคนเดี๋ยวพี่มิวจะพามาดูน้องไดมอนด์สอนกอไก่ถึงฮอนกฮูกโดยที่น้องไดมอนด์จะเว้นไว้ให้พี่มิวหนึ่งคำ
โกโอโก
ไก่
โกไก่อยู่
ในเล้า
โกกวดกอง
เรา
โคควายเข้า
นา
โคคนขุง
ขัง
โคละคังข้าง
ฝา
นอนูใจ
กล้า
ตัวจานใช้
ดี
ตัวจริงดี
ดัง
ตัวจางวิ่ง
หนี
โจโจ้ล่าม
ที
โจโจบาโชจู
กัน
เดี๋ยวผู้หญิงโส
พา
ดอเท่าดาชวง
พัน
ตบตบาตักขุน
หัน
ตัวสันก็พา
ลอง
โคปันโทหน้า
ขาว
ตบเต้าดอน
ย่อง
นเนนไม่
มอง
โดเด็กต้นนี้
มน ต่อต่อต่อ
ต่อเต่าหลัง
ตุง
ตัวถุงแบก
ขน
พลทหารอด
ทน
ตัวดงคนนี้
ยม
นอนหนูควัก
ไป
บุไม้ไม้ตับ
ถม
ปปาตา
กลม
ปปุ้งทำก็ขวาทน
ลัง ทาน
ปปานวาน
ตั้ง
คอควานเนื้ออาจ
จัง
โบตะเป่ากลาง
ใบ
โมมาคุก
คัก
โดยักเขี้ยว
ใหญ่
ลอลอลัวพาย
ไป
ลอลิงไก่
ลาว
วอแหวนลง
ยา
โจโซดาเยี่ยมหนัง
<laughs> ตบอฤษี
เจอบอลุตีหนู
ยาว
โจชัวดาวท่า
นอง
เขาหีบใจ
ผ้า
เรือดูล่าเจ้าตา
หยอง
หัวอ่างนวง
นอง
ลูกตาโต
ตา โต เก่งมากบอกมือตัวเองด้วย